ฝึกงานวันแรกนะครับก็
เมื่อกี้เราลืมเว้ยเราก็เลย
Boy, your honey sickly sweet
ซึ่งเราก็แบบมันดีมากที่พี่เขาแบบว่า
สูดหายใจเข้าลึกๆครับ กั้นใจนิ่ง
could kill me, I'd still be. Darling, your number six feet deep. Oh, it's real hard
จะทำตามที่บอกนะครับ สูดหาย
ท่านั้นเรายังไม่ถึงว่าให้คนไข้มาแล้วยืนยืนก่อนแล้วค่อยนั่ง
เรามาไหนกัน
When I'm
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่อยากไป
เอาไว้เหรอ เห็นแต่แอร์ไม่รู้ว่าอยู่
แล้วเมื่อภาพนะครับไปถึง ให้
Feels as good as you do. If you ever
สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้นะครับเป็นวันจันทร์ที่ สิบแปด เมษายนนะครับ ก็จะเป็นวันที่เราจะต้องออกไปฝึกงานวันแรกนะครับ ก็วันนี้แล้วก็ใส่เป็นเสื้อฝึกงานเรียบร้อยแล้วนะครับ แพลนของเออการฝึกงานของเรานะครับ เราจะฝึกตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายนนะครับ ถึงวันที่ สอง มิถุนายนนะครับ แล้วก็น่าจะมีเอ่อเรียนต่อหลังจาก สอง มิถุนายน ไปจนถึง สิบหก มิถุนายนนะครับ แต่ว่าวันที่สองเนี่ย จะเป็นวันที่เราต้องสอบนะครับ แล้วก็ present case คนไข้อะไรอย่างนี้นะครับ อาจารย์เขาก็จะกำหนดแบบฟอร์มมานะครับ ว่าจะให้ทำยังไงบ้างเคสคนไข้จะต้องเขียนยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ค่อยมาปริ้นเอาเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วการเดินทางของเรานะครับ ก็จะต้องเอ่อเราฝึกอยู่โรงพยาบาลที่ไกลจากที่พักจากที่เราพักอาศัยอยู่ที่ เอ่อมหาลัยนะครับ ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับ ก็ต้องเดินทางไป เราก็ต้องขับมอเตอร์ไซค์นะครับไปหน้ามอ แล้วก็ไปขึ้นรถบัสต่อหน้ามอนะครับ ก็เดี๋ยวให้ทุกคนไปดูกันนะครับว่าการฝึกงานวันแรกของเราเป็นยังไงนะครับ เราอาจจะถ่ายในโรงพยาบาลมาไม่ได้ หรือว่าอาจจะถ่ายมาได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าคือมันเป็นเหมือนกับว่าเราจะละเมิดกลัวเราแบบไปถ่ายติดหน้าคนอื่นเยอะอะไรเงี้ย เราจะถ่ายเท่าที่เราถ่ายได้ละกัน แล้วก็จะให้ทุกคนดูกันนะครับว่าเป็นยังไงตอนเช้า ตอนนี้เป็นตอนเช้าที่เช้ามากๆ เราแบบเพิ่งตื่น แล้วไปอาบน้ำมาอะไรเงี้ย เราอาจจะเบลอๆหรือพูดช้าๆหน่อยนะครับ ทุกคนก็ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจกัน ก็ไปดูกันเลยนะครับว่าการฝึกงานวันแรกของเรานะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
Dreaming now, drifting off my couch. We walk down streets she's walked a thousand times.
เซลก็คือป้ายแบบนี้ แบบนี้นะครับ เมื่อกี้เราลืมเว้ยเราก็เลยต้องกลับไปเอาใหม่แล้วทีนี้ มันก็เลยทำให้เราออกไปช้า
summer died.
I didn't want it to close its eyes on me. I shook off every warning. Sometimes you gotta know when to say goodbye.
เข้าไปในโรงพยาบาลแล้วค่ะ
It didn't hurt at first, singing every word. But when I finally cut through blurry lines, I was horrified. Raining in my room, been that way since June.
ไม่ครับ
By the time it dried, I came alive in summer.
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ได้กลับมาที่ห้องแล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดเป็นประสบการณ์ของการฝึกงานวันแรกนะครับ ก็คือว่าเดินไปตั้งแต่ประมาณหกโมงเช้านะครับ ก็ขึ้นรถบัสหน้าเอ่อหน้ามอไปนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยพอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยใช่ไหมครับเราก็ไปนั่งรออยู่หน้าห้องเอ็กซเรย์นะครับเพราะว่าตอนนั้นเราไม่รู้ว่าห้องเอ็กซเรย์ที่เราจะได้ไปฝึกก็คือจะเป็นห้องไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็เลยไปนั่งรอพักหนึ่งก็มีเอ่อพี่เอ่อที่เขาเป็นเขาอยู่ในแผนกเอ็กซเรย์นะครับก็มาถามว่าเอ่อน้องใช่คนที่จะมาฝึกงานไหมอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าใช่ครับพี่เขาบอกว่าให้รอก่อนนะแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เข้าไปในห้องก่อน พี่เขาก็เข้าไปแล้วก็ออกมารับเราแบบว่าไปที่แผนกเอ็กซเรย์อีกที่หนึ่งนะครับ ก็เราก็ได้ไปอยู่แผนกนั้นแล้วพอไปถึงพี่ๆเขาแบบว่า nice มากทุกคน พี่ทุกคนอะใจดีมากคือเราไปถึงใช่ไหมพี่เขาก็บอกว่าเออไปกินข้าวก่อนก็ได้นะ ถ้ายังไม่กินข้าวมาอะไรเงี้ย ซึ่งพี่เขาอัธยาศัยดีตั้งแต่แรกที่เราเข้าไปนั่งในห้องอะเข้าใจปะแล้วเราเข้าไปใช่ไหมครับ ก็มีจะมีพี่หัวหน้าแผนกนะครับเขาก็แจกตารางการฝึกงานให้เรานะครับ ก็จะเป็นฝึกจะเป็นห้องอที่โรงพยาบาลนะครับ จะมีฝึกสองที่ก็คือชั้นที่สองกับชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองเนี่ยจะเป็นประมาณว่ารับผู้ป่วยจากภายนอกเข้ามานะครับ หรือว่าเป็นผู้ป่วยที่สามารถเดินได้คล่องแคล่วแบบสามารถมาเอ็กซเรย์ด้วยตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมาเอ็กซเรย์ที่นี่ แล้วก็มีอีกอันนึงจะเป็นแบบห้องข้างล่างนะครับ ห้องข้างล่างเนี่ยจะเป็นการที่เอ็กซเรย์ประมาณว่าผู้ป่วยติดเตียงบ้าง ผู้ป่วยฉุกเฉินมาบ้างอะไรเงี้ยนะครับ แบบผู้ป่วยรถล้มบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะมาที่โซนข้างล่างนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันนึงนะครับ ก็คือ portable ซึ่งพี่เขาจะจัดให้การที่อยู่ห้องข้างบนนะครับ ก็คือห้องที่รับผู้ป่วยจากภายนอกใช่ไหมครับ อันนั้นอ่ะเขาจะให้อยู่สองคนในหนึ่งห้องครับ เพราะว่ามันต้องใช้ความรวดเร็ว แล้วก็คนจะค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ข้างบนก็จะให้อยู่สองคน แล้วก็จะมีห้องข้างล่างที่อยู่เป็นห้องหนึ่งคนแล้วก็ port อีกหนึ่งคนนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ซึ่งภายในอาทิตย์แปดวันเนี่ยเราได้ไปเราได้ทำ port นะครับ แต่ว่าช่วงเนี้ยเขาไม่ค่อยให้นักศึกษาออกไปทำ port กับเขาเท่าไหร่เพราะว่ามันส่วนมากการเอา port ออกไปถ่ายก็คือถ่ายเอ็กซเรย์นะครับ มันจะเป็นการถ่ายออกคนที่เป็นผู้ป่วยโควิดเขาก็ไม่อยากให้เราต้องไปเสี่ยงเขาก็เลยไม่ให้เราไปด้วยกับเคสที่จะไปกับโควิดนะครับ แต่ถ้ามี port ที่แบบว่าเอออยู่ผู้ป่วยในผู้ป่วยนอนบนเตียงอะไรเงี้ยเขาก็จะเอาไปด้วย แต่วันนี้ยังไม่มีนะครับเขาก็เลยบอกว่าให้เราไปรวมกับเพื่อนที่อยู่ห้องข้างล่างนะครับ ก็จะอยู่กันสองคน ห้องข้างบนก็สองคนนะครับ ถ้าถามว่าห้องข้างล่างนะครับเขาให้ทำอะไรบ้าง วันนี้นะครับก็จะมีพี่ๆเขาจะให้เอ่อให้เราไป
ไปตอนแรกเราคือไม่กล้าทำเลยทุกคน คือเครื่องมันไม่เหมือนกับที่เราเรียนมาใช่ไหมแต่ว่ามันมีแบบมันอาจจะต้องมีวิธีใช้ของแต่ละเครื่อง คือในห้องอ่ะจะมีอยู่สามห้องย่อยอีก ห้องแรกอาจจะเป็นห้องอัลตราซาวด์ก็คือไอ้พวกเหมือนคนท้องดูอะไรที่มันแบบ ที่มันต้องเฉพาะทางนิดนึง แล้วก็จะเป็นห้องเอ็กซเรย์แล้วก็อีกห้องเอ็กซเรย์อีกอันหนึ่งก็คือว่าคนที่มาวันนี้ที่เราได้เคสหรือว่าที่เราได้ทำนะครับ คือพี่ๆเขาอ่ะจะปล่อยแบบว่าปล่อยให้เราทำเลยตอนแรกเราก็ไม่กล้าทำเราก็เออมีแบบให้พี่เขาช่วยบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ พอผ่านไปสักพักหนึ่งพี่เขาก็จะปล่อยให้เราทำแต่การปล่อยให้เราทำนะครับ พี่เขาจะคอยยืนอยู่ข้างๆแล้วก็จะบอกว่าอ๋อตรงนี้ต้องทำต้องขยับไปอีกนิดนึงนะอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็แบบมันดีมากที่พี่เขาแบบว่าคอยสอนทีละทีละ step อะเออแบบถ้าตรงนี้ตรงนี้ต้องแก้อะไรบ้างตรงนี้ต้องเพิ่มอะไรบ้าง จากที่เราแบบว่าคิดว่าเราพอจะทำได้บ้างอะไรเงี้ยมันก็จะเพิ่มแบบความเอ่อความมั่นใจให้เราได้อีกนิดนึงอะไรเงี้ยก็คืออย่างเราก็มีพี่เขาคอยเอ่อบอกว่าสิ่งนี้ต้องทำอะไรบ้างต้องทำยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับคือที่นี่เขาจะฝึกงานเนี่ยถึงบ่ายสามโมงครึ่งแล้วบ่ายสามโมงครึ่งนะครับจะบ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นเนี่ยเขาจะให้ไปเอ่อทำ homeroom homeroom ก็คือเหมือนขึ้นไปเรียนกับพี่ๆเหมือนเดิมนะครับก็คือ เราเสร็จข้างล่างใช่ไหมครับบ่ายสามโมงครึ่งแล้วก็ขึ้นไปข้างบนไปห้องข้างบนอย่างเงี้ยเคสมันจะค่อยๆไม่ค่อยมีแล้วช่วงนั้นพี่เขาก็จะมาคอยสอนว่าถ้าอยากให้แบบว่าถ้าคนไข้ยืนณจุดเนี้ยเราต้องใช้อ่า เค วี เท่าไหร่ใช้ เอ็ม เอ เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับถ้าอยากให้แบบมันเป็นแบบเหมือนกับเป็นการสอนเทคนิคการถ่ายเอ็กซเรย์นะครับแบบ คือถ้าเราเรียนทฤษฎีอย่างงี้ใช่ไหมทุกคนมันจะเป็นแบบคำนวณเป็นแบบค่าที่ออกมาได้ แต่พอเราได้ไปเรียนโฮมรูมหรือว่าที่พี่เขาจัดให้ตั้งแต่บ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงเนี่ย ก็คือมันจะเป็นอีกแบบเลยก็คือพี่เขาก็จะสอนแบบเป็นเทคนิคต่างๆ ในการที่จะใช้ถ่ายเอ็กซเรย์ในการที่จะแบบว่า ถ่ายยังไงให้มันดูดีขึ้นให้ภาพมันดูดีขึ้นอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆนะครับ ที่เราจะได้ออกไปฝึกงานตั้งแต่ปีสอง ก่อนจะขึ้นปีสามพอเรากลับมาใช่ไหมทุกคนเราก็จะต้อง มีสิ่งที่ต้องทำก็คือในแต่ละวันเนี่ยจะต้องเก็บเคสผู้ป่วย การเก็บเคสผู้ป่วยก็คือประมาณว่าเราจัดท่าอะไรไป เราก็เอามาเขียนใส่กระดาษว่าเราจัดท่านี้ไปนะ เราใช้ ค่า เค วี พี เท่าไหร่ แมสเท่าไหร่ เอ็ม เอ เท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ประมาณว่ารอยโรคของภาพเอ็กซเรย์นั้นน่ะมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยจงอธิบายแล้วก็ให้แปะรูปก็คืออาจารย์จะให้เรา ทำสี่เคสต่อวัน เริ่มทำวันพุธนี้นะครับทุกคน
No, no.
คือหน้าที่หลักๆนะทุกคนเราก็ต้องมาถึงแปดโมงเนาะแล้วก็เอ่อมารอคนไข้พอคนไข้มาเนี่ยเราก็เริ่มปฏิบัติหน้าที่ในการฝึกของเราได้เลยก็คือเป็นเอกซเรย์นั่นแหละเนาะอืม ก็
ลึกครับกลั้นใจนิ่ง
เนี่ยขั้นตอนแรกก็คือนำคนไข้เข้ามาแล้วก็มา
หายใจได้ครับ
ถ่ายตามที่คุณหมอเขาต้องการเนาะแล้วก็ อ่ามีการปรับภาพนิดหน่อยแล้วก็ ปรับแสงปรับสีอะไรเงี้ยอืมแล้วก็ส่งให้คุณหมอไป อันนี้อยู่ข้างบนกับเพื่อนสองคนก็คือใจสู้มาก พี่ๆเขาก็ใจดีนะทุกคนแบบเออเนี่ยช่วงบ่ายมันก็ว่างแล้ว แบบว่างจริงๆอ่ะช่วงบ่ายอ่ะ เริ่มต้นเช้าวันใหม่ของเรานะทุกคนก็เริ่มกันที่กาแฟเหมือนเดิม กาแฟก็คือช่วยเยียวยาทุกสิ่งสุดๆ
ใช่ น่ะเนี่ยนึกนึกออกแล้วนึกภาพออกแล้วรูปมันทุก
ก็คือไปจัดท่าเสร็จเนาะ
เดี๋ยวทำตามที่บอกนะครับ
ก็จะมาพูดประมาณนี้
สูดหายใจเข้าลึกๆครับกั้นใจนิ่ง
ใช่ก็พูดประมาณนี้หลังจากถ่ายกดถ่ายเสร็จเนี่ยแล้วก็เช็คภาพนะครับว่าใช้ได้ไหมปรับภาพ
หายใจได้ครับ ได้ปะ ได้เสร็จแล้วครับ ปรับแล้วปะ
แล้วก็พักเที่ยงแล้วทุกคน
มี
วันนี้ก็คือมีพี่ออนนะครับคนสวยหรือว่า
มันคือรักไม่หมด กับพี่ทุกคน
คนสวยสุดๆและในแผนกอะ ที่แกเลี้ยงอะทุกคนแกเลี้ยงราดหน้าเนาะก็
ก็คือรบกวน
คืออยู่ที่นี่ก็คือสบายสุดๆพี่เลี้ยงเยอะมากของกินเยอะมาก
ความเป็น
แต่ดีมากดูสภาพทุกคนที่กินเสร็จสิ กินเสร็จแล้วก็คือง่วงกันอ่ะเออแล้วแถมบ่ายก็ต้องไปเอาเคสอีก
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะพาทุกคนนะครับ ไปดู Vlog one week นะครับเป็น one week with อ่า with me ว่าเป็น one week with me ฉบับของการฝึกงานนะครับ ก็จะเป็นการไปฝึกงานที่โรงพยาบาลนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่า recap ให้ฟังตอนเย็นนะครับ คือตอนนี้เราก็แต่งตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะออกไป อ่ารอรถนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเวลาหกโมงยี่สิบนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปรอรถอยู่ที่หน้ามอนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรอรถกันเลยครับ
คืออันนี้เราจะให้เห็นหนึ่งวันนะคะว่าเราทำอะไรบ้างเริ่มจากที่เราเนี่ย เออ ไปฝึกงานเนาะก็ต้องเดินทางด้วยรถประจำทางนะอืมก็ไปด้วยรถเมล์ รอหน้ามอเหมือนเดิมนะครับในช่วงเช้าๆคือช่วงนี้คนจะเยอะมากถ้าไม่มีที่นั่งคือยืนเป็นชั่วโมงถึงโรงพยาบาลอันนี้ก็ถึงโรงพยาบาลแล้วนะทุกคน แล้วก็
จริงๆ
ไปรอคนไข้
ก็คือห้องของเรา นะครับ
ใช่ไปรอคนไข้
ห้องทำงานของเราเอง
ก่อนแปดโมงเนาะ คนไข้ก็จะมาช่วงนั้นอะไรอย่างนี้อันนี้ก็จะทำการเรียกชื่อคนไข้ก็คือนำคนไข้เข้ามาในห้องหลังจากนั้นนะครับคนก็เอาชื่อคนไข้เนี่ยเข้าในระบบ ที่พี่ข้างหน้าเขาคีย์มาให้ แล้วก็จะสลับกับเพื่อน
สูดลมหายใจเข้าลึกๆครับกั้นใจนิ่ง
อันนี้คือสลับกับเพื่อนนะครับ ว่าใครจะไปจัดในแต่ละคน
หายใจได้ครับ
อันนี้คือเราก็จะเป็นคนกดให้ แล้วก็หลังจากกดถ่ายเอ็กซเรย์เสร็จเนี่ย เราก็จะเป็นคนปรับภาพ แล้วก็ส่งให้คุณหมอหลังแป๊บๆคือเที่ยงแล้ว คืองานมันวุ่นจนแบบว่าแป๊บๆมันจะเที่ยงอะไรเงี้ย อืม พอเที่ยงเราก็มากินข้าวที่หน้าโรงพยาบาลนะครับ ก็จะเป็นโรงอาหารเล็กๆอันนึง คือขี้เกียจเดินไปข้างในมากคนมันเยอะ หลังจากนั้นนะครับ ตอนเที่ยงเราก็กลับมาทำงานต่อ วันนี้ก็คือเคสตอนบ่ายจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็เลยนั่งชิลกัน ไม่ใช่ นั่งชิลไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วพอถึงห้าโมงครึ่ง เอ้ย บ่ายสามครึ่งที่เคยบอกไปก็จะมาติวกัน
โอ้โหท้องฟ้าสวยมาก ตอนนี้เราเลิกงานแล้ว
ใช่ อันนี้ก็คือเลิกงานเรียบร้อยแล้ว
เย้
ก็คือเตรียมกลับ
ก็ชนเราไปเลย
ใจเข้าลึกๆครับกั้นใจนิ่งหายใจได้ครับ
โอ้โห ได้
เสร็จแล้วครับ
โบทนีกับ แอล เอส หรอ เดี๋ยวทำตามที่บอกนะครับ สูดหายใจเข้าลึกๆครับ กลั้นใจนิ่งไม่หายใจนะครับ หายใจได้ครับ เรากำลังจะเดินไปสอบกัน วันนี้มีสอบจัดท่านะทุกคน เรากำลังจะเดินไป
การจัดท่าครั้งนี้นะทุกคนก็จะเป็นการจัดท่าที่พี่ๆเทคน้องได้คิดท่าขึ้นมาก็คือเป็นท่าที่เจอกันอยู่แล้วแหละ
ไม่นะ
แต่ว่าให้เราสุ่มสอบเราอีกทีหนึ่งว่า
ไม่ สู้นะ
เราจะทำได้จริงๆไหมที่ฝึกมาเนี่ยทำได้จริงไหมอะไรเงี้ย
สวัสดีค่ะ
ก็หลังจากฝึกพี่เขาก็จะคอมเมนต์แต่ละท่าเนาะว่าใครจัดอะไรได้ใครลืมอะไรไหมอะไรอย่างนี้ คือพี่เขาก็จะให้คำแนะนำแหละหลังสอบเสร็จอะไรอย่างงี้
พี่คนนี้นะครับออกข้อสอบยากนะครับ
ช่วงนี้ก็วุ่นวายเหมือนเดิม เออ
ไม่ไปไม่ไปไปอย่างเดียวไม่ได้ต้องขับรถไปด้วยแล้วก็เอาของพวกแบตไปด้วย
สวัสดีครับพี่มิว
เนี่ยทุกคนดูดิ พี่เขาคือเลี้ยงเลี้ยงดีมาก แบร์เฮาส์อะไรเงี้ย ช่วงบ่ายก็คือขึ้นกลับมาจัดคนไข้กันต่อเพราะว่าเคสมันก็มีเยอะเนาะ
สูดหายใจเข้าลึกๆครับกั้นใจนิ่ง
อืม
หายใจได้ครับ
หลักๆก็จะเป็นการถ่ายปอดแหละทุกคนไม่ค่อยมีอะไรเยอะ แต่ถ้ามีก็จะเป็น
ได้
เสร็จแล้วครับ
ท่าต่างๆอยู่โรงพยาบาล ช่วงนี้ก็คือจะเป็นช่วงที่เราต้องรีบหาเคส เพื่อที่จะไปนำเสนออาจารย์ที่อยู่มหาลัยเนาะว่าเคสอะไรน่าสนใจ ก็กลับแล้ว อันนี้คือเรากำลังเดินทางออกไปหน้ามอเนาะ เพราะว่านัดพี่ที่ไปฝึกงานด้วยกันว่าจะมาทำสไลด์ที่จะนำเสนออาจารย์
ดู ดูไว้นะ ฮะ
หลังจากที่เราคัดเลือกเคสที่เราจะได้แหละ แล้วก็
เควี
จะนำเคสนั้นน่ะมานำเสนออาจารย์ว่าเราใช้เทคนิคอะไรจัดท่ายังไง
พี ปึ๊บ เราจะบอกทริคก่อน คือเมื่อกี้เช็คอันนี้ supine
เพื่อให้อาจารย์ได้ประเมินว่าการไปฝึกงานของเราน่ะ
อันนี้เราเล่าเป็นท่าเนาะเรายังไม่ถึงว่าให้คนไข้มาแล้วยืนยืนก่อนแล้วค่อยนั่ง
มันมีประสิทธิภาพไหมอะไรเงี้ยเคสอะไรที่มันน่าสนใจบ้างอะไรเงี้ย
มันก็เลยบอกแบบว่าคิดว่าเออให้มันเป็น trick
ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ
ก็คือ trick ก็ของเราก็คือก่อนจะมาไว้ท่ายืน
เราจะเบลอหน้าทุกคนไว้
ปล่อยปล่อยตอนร่วง
ในช่วงวันนี้ก็จะเป็นท้ายๆของการฝึกงานแล้วเนาะ พี่ๆเราก็เริ่มสนิทด้วยแล้ว พี่เขาก็จะพาเรานะครับไปกินข้าวเนาะ
เรามาไหนกัน
พาไปเลี้ยงข้าวข้างนอกนะครับ
ไม่รู้เหมือนกัน ไปเร็ว
ก็จะเป็นร้านอาหารอีสานที่
ไปไหนนะ ดูอ่ะดูให้
ต้มแซ่บ
พูดไปก็คือคิดถึงการฝึกงาน General มากที่สุดเลยทุกคน มันเหมือนกับ อืม มีความผูกพันกับพวกพี่ๆเขาไปแล้วอะไรเงี้ย เราถึงแบบฝึกงานเป็นเดือนสองเดือนเงี้ย อืม
บ้างนะพี่จะได้ให้เงินไป พี่ได้ให้เงินไป
อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นช่วงวันสุดท้ายแล้วนะที่จะได้มาฝึกงาน ก็เก็บบรรยากาศกันหน่อย คือคิดถึงอ่ะ คิดถึงพี่ๆทุกคนมากเลย คือฝึกเสร็จ หลังจากฝึกเสร็จก็มีติดต่อพี่ๆที่
ใช่
นั่นบ้างนะทุกคน
หรือมันจะตกหรือเปล่า
อันนี้ก็คือเรามาซ้อม
อาจจะตกก็ได้
มาซ้อมที่จะนำเสนอก่อนที่จะเอานำ ก่อนที่จะเอาไปนำเสนออาจารย์อีกทีหนึ่ง เป็นการซ้อมให้พี่ๆดูว่า เออ ถ้าเราพูดประมาณเนี้ย มันถูกต้องไหม ถูกต้องตามหลักการไหมนะครับ หลังจากนั้นพี่ๆเขาก็จะพาเราเลี้ยงอีกแล้วทุกคน เลี้ยงดีมาก เนี่ยดู <laughs> นี่ ก็คือเกิดความชาบูหมูกระทะในแผนกไปเลย แต่ก็นะ อืม เลี้ยงส่งท้ายน้องๆอ่ะ ก็คือคิดถึงมาก คิดถึงพี่ๆทุกคน ถ้าพี่ๆยังดูคลิปอยู่นะ ก็คือคิดถึงพี่ทุกคนมากนะครับ หวังว่าจะได้เจอกันอีกในอนาคตหรือเปล่านะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็จะพาทุกคนนะครับไปดูว่าบรรยากาศวันสุดท้ายของการฝึกงานใช่ฝึกงานนะครับ แบบเทอมซัมเมอร์มันเป็นยังไงนะครับก็วันนี้นะครับภารกิจที่เราต้องทำก็คือมีสอบตอนบ่ายสองนะครับจะเป็นการสอบพวกทฤษฎีนะครับแล้วก็มีนำเสนอเคสผู้ป่วยที่น่าสนใจที่เราเอามาทำ present ก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็เอามานำเสนออาจารย์วันนี้นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับตอนนี้ก็ตอนเที่ยงแล้วนะครับนัดเพื่อนไว้เที่ยงห้านาทีตอนนี้ก็เที่ยงห้านาทีแล้วแล้วเราก็จะออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปกินข้าวก่อนแล้วก็ ไปที่ตึกนะครับแต่ว่าตึกยังขึ้นไม่ได้ตึกขึ้นได้บ่ายโมงครึ่งนะครับเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยมีการสอบรับตรงนะครับก็ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าบรรยากาศวันนี้จะเป็นยังไงนะครับวันสุดท้ายของเทอมซัมเมอร์เนาะ ไปเจอกัน
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงท้ายแบบท้ายจริงๆแล้วทุกคนเป็นช่วงที่ เป็นวันที่เราเนี่ยจะต้องนำเคสที่เราไปนำเสนอพี่ที่โรงพยาบาลให้ดูแล้วเนาะก็ จะมานำเสนอให้กับอาจารย์ฟังเพื่อปิด อันนี้นะครับในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นมีการสอบก่อนตอนเช้า แล้วก็มานำเสนอตอนบ่ายเนาะ
อุ้ยต้องเบลอร์หน้าให้ปะเนี่ย
ก็ไม่ใช่สินะสอบเสร็จก่อนแล้วก็นำเสนอต่อเลย
อย่าเพิ่งกอด
นี่คือเขาขึ้นไปที่ตึกกันเนาะ
ไอ ซี ยู ไปเร็ว
คือก็รอระยะเวลาที่อาจารย์จะ อ่า ให้เรา present นี่ก็นั่งรอกัน เตรียมบทเตรียมอะไรกันไปเรื่อยอะทุกคน
จะเบลอหน้าให้ยังไง
เผื่ออาจารย์ถามเผื่อพูด
ใช่
ซ้อมไว้อะไรเงี้ย บรรยากาศการ present ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคน
แล้วก็ถ่ายในท่า chest facing supine แล้วก็ abdomen supine เป็นหลักนะครับ
ก็หลังจากนำเสนอเสร็จแล้วเนาะเราก็
แล้วเมื่อภาพนะครับไปถึง
เตรียมตัวขึ้นปีสามกันได้แล้วนะทุกคนก็ถือว่าจบภารกิจของปีสองแล้วปีสามจะเจออะไรก็มาดูกันนะครับ
แค่ นำเสนอเป็นยังไงบ้าง เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ปีสามแล้วจ้า
Instead of the same old, the same old. Caught in the circles, round they go.